แก้ตัวได้นะครับเดาใจพี่ยิปซีกันว่าพี่ยิปซีจะประดิษฐ์อะไรวันนี้ในช่วง Super Art Super Art ท้ากับทาย พี่ยิปซีจะใช้กระดาษแข็งกับโฟมยางมาประดิษฐ์เป็นอะไรครับระหว่าง หนึ่ง ผู้ช่วยเก็บของหรือ สอง อุปกรณ์นำเชียร์ครับ เนี่ยครับประดิษฐ์อะไรได้ครับลองเดาใจครับแมงมุมคิดว่าน่าจะทำอะไรได้ครับ
อุปกรณ์นำเชียร์ค่ะ
อุปกรณ์นำเชียร์ทำยังไงครับอุปกรณ์นำเชียร์
เป็นกระดาษเขียนเชียร์เอาไว้ชัวร์
เชียร์เชียร์สู้สู้อย่างเงี้ยนะฮะจะทำยังไงครับเจมบอล
ค่ะ เอาโฟมยางเนี่ยไปตัดเป็นตัวอักษรแล้วก็มาแปะ
เอามาแปะแปะแปะนะครับพวกเราทายว่า
อุปกรณ์นำเชียร์
โอ้โหเสียงดังมั่นใจมากพี่ยิปซีครับ อุปกรณ์นำเชียร์ใช่หรือเปล่าครับ
สวัสดีค่ะน้องๆนะคะ ก็อยู่กับพี่ยิปซีอีกแล้วนะคะ ในช่วงของ Super Art ค่ะวันนี้นะคะพี่ยิปซีก็มีสิ่งประดิษฐ์นะคะน่ารักน่ารักมาฝากกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ทำง่ายมากๆเลยด้วยค่ะ อุปกรณ์ของเรานะคะมีอยู่สองอย่างหลักๆด้วยกันค่ะ ก็คือนี่เลยค่ะหนึ่งกระดาษแข็งนะคะ นี่แข็งจริงนะคะ แล้วก็สองค่ะโฟมยางสีสันต่างๆนะคะ สีอะไรก็ได้ตามใจน้องๆเลยค่ะ ใช้ปากกาค่ะ วาดนะคะ ตามเส้นมือของเราเลยค่ะ ตัดออกมานะคะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ โอเคค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ตอนนี้มือของเรานี่ยังไม่มีสีสันเลยนะคะ ก็ต้องมาระบายสีนะคะ ทาสีกันก่อนให้เป็นสีเนื้อนะคะ แล้วก็จะทำการเจาะรูนะคะ เสร็จแล้วค่ะนี่นะคะ ก็เจาะรูครบแล้วนะคะ ทั้ง ห้า นิ้วด้วยกันค่ะ ใช้โฟมโฟมยางที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ มาวาดรูปกันดีกว่าอยากได้รูปอะไร เดี๋ยววันนี้พี่ซีจะวาดเป็นรูปดอกไม้ละกัน จากนั้นแล้วก็ ตัดโฟมยางของเรานะคะอ่าเสร็จแล้วนะคะ ก็ตกแต่งเรียบร้อยแล้วน่ารักขึ้นเยอะเลยนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาวาดลายนิ้วมือกันหน่อยดีกว่า ตัวกระดาษแข็งนะคะที่ยังเหลือเนี่ยเราก็เอามาตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยม ก็จะเอามาเป็นฐานนะคะ เพื่อที่จะทำให้มือเนี่ยตั้งได้นะคะ จะเอามาติดไว้ข้างหลังแบบนี้อ่าปิ๊งปิ๊งเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ น่ารักมากๆนะคะ จริงๆแล้วมันก็คือผู้ช่วยเก็บของของพี่ยิปซีนั่นเองค่ะ น่ารักมากๆสำหรับน้องๆคนไหนนะคะ ที่ลองทำดูแล้วนะคะ อยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆดูนะคะ หรือว่าอยากจะเข้าไปดูวิธีการทำอีกรอบหนึ่งนะคะ ที่จดไม่ทันนะคะ ก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้เลยนะคะ ที่ Facebook ของ Superjeew ค่ะสำหรับอาทิตย์นี้ก็เดี๋ยวพี่ยิปซีลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันอาทิตย์หน้านะคะ
สนับสนุนทุกความคิดสร้างสรรค์กับดินสอสีไม้เฟเบอร์คาสเทล